สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะวันอาทิตย์หลังจากทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะ บัวก็จะนำบอนสีชื่อว่าบ่อเงินบ่อทอง มาเสิร์ฟเป็นอาหารว่างให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นอาหารตาแต่บำรุงหัวใจจ้าบอนสีบ่อเงินบ่อทองนะคะ อันนี้บัวเลี้ยงธรรมชาติค่ะ ไม่ได้เอาเข้าตู้อบนะคะ ใบใหญ่มากๆเลย ไม่ค่อยโดนแดดค่ะ ก็เลยออกสีขาว ถ้ามีแดดจัดหน่อยก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูอมขาว เนี่ยค่ะ กอใหญ่มากๆเลย ต้นนี้อายุประมาณ 6 เดือน น่าจะ 6-7 เดือนค่ะ เนี่ยค่ะ